สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรายการ WB TV นะครับผมวันนี้ก็ผมไว้ครับ
สวัสดีค่ะ WB TV มีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้เราจะมาเล่นเครื่องจับโกหก
แต่ เครื่องจับโกหกนะก็อาจจะเคยเห็นในเด็กรอน Channel นะครับแต่วัน่นี้นะครับเรามีคำถามมาโดยคำถามของเราเนี่ยเป็นยังไง
ใช เป็นคำถามเกี่ยวกับการวัดใจ
วัดใจ
อืม
ก็เป็นคำถามวัดใจใช่ไหมตกลงเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
อืม อืม
อะไร
อ้าวไม่เป็นเหรอ
อ๋อเหรออ๋อเห็นน้องเขาถามเยอะไม่รู้เป็นแล้วโอเคครั้งที่แล้วเราถามเกรียนๆแต่ครั้งนี้เรามาถามวัดใจว่าคำถามเนี่ยเราก็จะตอบทั้งสองคนเลยนะครับถามคำถามหนึ่งตอบคนหนึ่งแล้วทีเนี้ยเครื่องจับโกหกเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราอาจจะเล่นพลาดไปนิดนึงอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักนะครับเนาะ
อืม ใช่
ต่อไปนี้นะครับรายการของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราหยิบอะไรมาเล่นเราจะเอาของรางวัลชิ้นนั้นเนี่ยไปแจกให้กับทุกคน นะเราจะกำหนดไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามารู้จักกับเครื่องนี้ก่อนผมเครื่องจับมีที่เพิ่มเสียงตรงนี้ปิดแค่นั้นเองนะครับเพิ่มเสียงดังสุดเลยนะฮะดังสุดเดี๋ยวข้างบ้านด่าปะวะก็วางมือตรงนี้นะฮะวางมืออย่างนี้ใช้มือขวาวาง
เปิดปิดตรงนี้
มีปุ่ม2ปุ่มปุ่มreset กับปุ่ม analyzer นะครับเป็นปุ่มที่แบบว่า
วิเคราะห์การเต้นของหัวใจ
วิเคราะห์ว่าเฮ้ย หัวใจคุณเต้นแรงมั้วะมา
โกหกหรือเปล่า
ไฟไหมไฟมันจะขึ้นแบบเต็มหลอด พอเรากดอีกรอบหนึ่งจะเป็นการเริ่มช็อตแล้วครับเมื่อกี้แค่ลองวิเคราะห์ว่าคุณน่ะใจเต้นแรงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดแบบเฮ้ยยังไม่พร้อมกดผิด reset ได้เริ่มนะครับโอเคพร้อมยัง
พร้อมมาก
อ่ะให้เริ่มก่อน
เธอเริ่มก่อน
แหมดีก็ให้เริ่มก่อนเลยนะคำถามว่ายังไง
ถามว่า
คำถามที่หนึ่งครับผมเกมแรกใครจะโกหกไว้หรือบี้
ถ้ามีขนมชิ้นสุดท้าย ทุกคนแบบหิวกันมากเลยหิวกันมากเลย ไว้จะให้ตัวเองก่อนหรือให้เขาก่อน
กินเอง กินเอง
นี่ตอบแบบไม่ลังเลเลยเหรอ
เดี๋ยวนะนี่นะฮะ เราต้อง analysis แบบนี้นะฮะไม่แบ่งหรอกกินเอง อยู่รอดดีกว่า <laughs> เอาละ reset ทำมาคืออะไรแล้ว
เมื่อกี้ทำให้ทุกคนลุ้นเท่านั้นเอง
ครับ
ไม่กลัวเลยเหรอ
เฉยๆอะเฉยๆอะเอาละมาละจังหวะนี้ครับ
มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นโอ้ยโอ้ยช็อตไหมเป็นไง โดนช็อตด้วยอะ
เจ็บปะ
ไม่บอก บอกก็รู้ดิแล้วแม่ผมโกหกกันดิผมเป็นคนดีดิอย่างเงี้ยเอา ต่อไปตาบีบ้างครับเอาละไม่ต้องเปิดไม่ต้องมาเปิดให้มันวุ่นวายเอามือฟับเข้าไปเลย
กลัวมัน
เอามือเข้าไปถ้าเหลือขนมชิ้นสุดท้ายทุกคนก็หิวกันมากเลยเธอจะให้ใครตัวเองหรือว่าแฟน
เองเอ้ย ให้เธอ
ให้เขาทำไมถึงให้
เพราะว่าเธอกินเยอะ เขาจะได้ผอมๆไง
ถ้าหิวมากๆเลยแบบโหไม่มีอะไรกินมา5-6 วันแล้ววะทำไง ทำไมถึงให้ให้ใช่ไหม คำตอบเขาจะเป็นคำตอบที่โกหกหรือไม่เราจะมาติดตามชมกันครับเอานะป้า เดี๋ยว
ไม่น่าเล่นเลย
เดี๋ยว เป็นไรอะ เป็นไร
มันจอดยังไง
โกหกอ่ะ เฮ้ย บอกว่าถ้าเกิดมีอาหารเหลือชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะให้แฟนเว้ยแต่จริงๆแล้วโกหกเครื่องไม่ใช่ กินเองฮะปรากฏว่าบีโกหกนะครับผมว้ายข้อแรกบีโกหกมาแล้วนะฮะแหม ไม่เนียนนะเราอะ
ต่อไปเราไปพบกับคำถามที่สองกันเลย
Let's go คำถามที่สอง
วางดิ <laughs> ทำอะไรทำอะไร
อย่างก็ชาวเราเลย อย่างเงี้ยอยากเราทำบ้างไงครับชูสองนิ้วเลย
เชิญเชิญเชิญ
โอเค
ถามว่า
อย่าเพิ่งถามมันนี่กดแล้ว
ถ้ามีหรือถ้ามีแบบผู้หญิงเดินผ่านแบบสวยมากเลยอะ
ขนลุก
แบบสวยมากเลยอะหุ่นดีด้วย
อืม อืม
ถ้าบอกว่า ขอเบอร์หน่อยค่ะ
อืม
จะให้ไปให้ไหม
ให้
ยังพูดไม่จบเลย
ให้
ให้เหรอ
เขาเผื่อเขามาติดต่องานไงไม่กดเหรอ
ไม่เขาหมายถึงจีบอ่ะขอเบอร์จีบอ่ะ
ไม่กดเหรอ ขอเบอร์จีบเหรอให้ ก็ต้องมาดูกันว่าโกหกหรือว่าเรื่องจริง อ่ะดูว่าโกหกอ่ะ
บอกว่าไว้
ไม่มีทางหรอกระดับผมอะ เฮ้ยมันต้องโกหกนะ เนี่ยแล้วมันบอกว่าผมโกหกก็แสดงว่าถ้าจริงๆแล้วผมก็จะไม่ให้เว้ยอันนี้คือผมตอบคำถามว่า
ก็รู้อยู่ว่ามันจะช็อต
ไม่เกี่ยวเลยอ่ะบ้ามันจะรู้ได้ไงว่าจะช็อตก็เครื่องมันจะทำมันไปตั้ง300ฮะ ก็แสดงว่าไว้ไม่ให้เนาะไม่ให้นะครับไม่ให้เพราะผมโดนช็อตนะครับเมื่อกี้คำถามของผมนะครับต่อไป ถ้ามีผู้ชายหุ่นดีๆกล้ามเปี้ยๆขาแน่นๆนมตดนะ
ผู้ชายจริงเปล่า ผู้ชายจริงป่ะเนี่ย นมโตๆ
เอา ถ้ามีผู้ชาย กล้ามแน่นๆนะฮะแบบว่ามาริโอเมาเหลือเลยนะฮะแบบว่านมนี่มาเป็นมัดนะครับซิกแพคนี่มาแบบ
เออพอเหอะ
หกแพ็คเลยอะไรเงี้ยนะฮะคุณเขามาขอเบอร์คุณแล้วมาจีบคุณเนี่ยคุณจะให้เบอร์เขาหรือว่าไม่ให้
ไม่ให้
คุณแน่ใจแค่ไหน
แน่ใจ
0 100% คุณแน่ใจแค่ไหน
0.00% ล้อเล่น 100%
ไม่ให้ 100%
ให้ไม่ให้ 100% ไม่โกหกหรอก
เราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะโกหกหรือไม่หุย
ตกใจ อย่า
อะไร อะไร โกหกอีกแล้ว
ไม่ได้โกหก เครื่องมันก็ข้างไว้ข้างไว้
เคยเกลียดเลยโอเคคำถามที่สองนะครับมีโกหกนะ
อ่ะ ไม่จริง
เอาสิเอาสิแล้วผมก็โกหกเหมือนกันนี่หว่านะโอเค คำถามที่สามว่าไงเงียบ
คำถามที่3ถ้าคุณเจอซอมบี้คุณจะวิ่งหนีไปคนแรกหรือว่าจะช่วยแฟน
ผมคิดว่าคำถามนี้ก็ถามที่น่าสนใจมากเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์หรือว่าเป็นหนังอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับซอมบี้มากๆว่าถ้าผมเจออยู่ในสถานการณ์นั้นนะผมจะต้องช่วยแน่นอนผมจะต้องช่วยเขาก่อนแล้วผมจะต้องให้เขาไปก่อนเว้ยเชื่อเพราะว่า ผมคิดว่านะผมจะต้องทำอย่างนั้นผมดูหนังซีรีส์ซอมบี้มาแล้วเนี่ยคนที่แบบนั้นเนี่ยเป็นแบบนั้นจะอยู่ได้นานที่สุดเว้ยถ้าคนเห็นแก่ตัวแป๊บเดียวตายผมขอตอบคำถามสุดท้ายครับช่วยครับ <laughs> เอ้ากด
ลุ้นกันนะคะ
บอกเลย
ว่าไว้โกหกหรือไม่
ช็อตอ่ะทำไมช่วงนี้มันช็อตบ่อยจังเลยอ่ะ
ก็เธอโกหก
เครื่องมันโกงแล้วไอ้
เห็นแก่ตัววิ่งหนีคนแรกเลย
inner มาเต็มมาก
ไม่ทำกัน
<laughs> โอเคมาเฮ้ยตาเธอดิเฮ้ยเขาถามบ้างดิ ถ้าเจอซอมบี้คุณจะวิ่งคนแรกหรือว่าคุณจะรอแฟนคุณช่วยแฟนคุณก่อนแล้วคุณค่อยไป
อ่ะ
อุ้ย
คุณเคยดูซีรีส์แบบซอมบี้ไหมเวลาพระเอกอ่ะมันคอยจะช่วยนางเอกใช่ไหมนางเอกมันก็เป็นห่วงพระเอกเหลือเกินไม่ไปสักทีถ้านางเอกวิ่งหนีไปก่อนพระเอกก็จะรอด
เอาละ ก็คือยังไงตกลงสรุป
ก็คือเราจะวิ่งหนีก่อน
แย่มาก
จะขำอะไรเนี่ย อานา อานา
เดี๋ยวผมพูดก่อนนะครับว่าถ้าเสียงเป็นติ้งแปลว่ามันไม่โกหกนะครับ
ไม่โกหก
นั่นคืออันนา นั่นคือดีใจมากที่เครื่องไม่ช็อตนะครับแต่คำตอบคือแกจะวิ่งหนีก่อนไม่สนใจคนอื่นนะฮะ
เอา
และแกเห็นแก่ตัวมากนะฮะ
ไม่เราจะไม่ห่วงไงอ่ะถ้าเกิดเขาติดขาติดอยู่กับซอมบี้แล้วเธอก็เป็นห่วงไงไม่วิ่งหนีไปก่อนสักที มีเหตุผลมีเหตุผล
ต้องเยอะ
ทุกคำตอบมีเหตุผลนะคะ โอเคคำถามที่4นะคะคำถามนี้นะคะเป็นเรื่องที่ดราม่าที่สุดนะคะทุกคนเคยพบเจอนะคะก็คือคำถามที่ว่าเกมกับแฟนจะเลือกอะไร คำถามนี้ผู้ชายต้องเคยโดนนะคะ นี่เกมกับแฟนจะเลือกอะไรคะเกมกับแฟนจะเลือกอะไรคะ
ผมคิดว่านะถ้าเป็นเกมเนี่ยกับแฟนมันก็มีมุมมองที่ต่างกันนะครับเกมมันก็ช่วยให้เราเนี่ยผ่อนคลายแล้วผมเนี่ยทำเกี่ยวกับเกมด้วย ดังนั้นเนี่ยแฟนก็เป็นชีวิตใช่ไหมเป็นชีวิตอนาคตเกมก็คือสิ่งที่เราเอามาเป็นแบบแค่เป็นสิ่งที่มาประกอบเฉยๆประกอบให้ชีวิตเรามีความสุขมีสีสันขึ้นแฟนเนี่ย เป็นสิ่งประกอบเป็นสิ่งประกอบหลักนะครับที่ต้องแบบ อยู่ตลอดนะครับผมคิดว่าถ้าให้เลือกเนี่ยผมคงจะเลือกแฟนแต่บางกรณีเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยเล่นเกมก็เล่นตาเดียว นะแต่ผมคำตอบผมคือเลือกแฟน
งอ
แน่นอน ล้านเปิดไม่โดนช็อตแน่นอนรอบนี้ติ้งคอยดูนะฮะ ยิ้มรอเลย นะ
เลียนแบบว่ะ
แสดงว่าผมเนี่ย
สรุปว่าไว้ไม่โกหกนะคะ
เป็นไง
ระหว่างเกมกับแฟนไว้เลือก
แฟนเอ้ยเกมเอ้ยแฟนเออเกมแฟนแฟนเอ้ยแฟนอะไร
สับสนมันสับสนมัน
เป็นไงล่ะทุกคนเอาเป็นอย่างนะ ต่อไปนะครับคำถามสุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวครับถามคำก่อนครับ
ก็นั่นก็ถามนี่ไง
อ๋อ
ของผู้หญิงนะครับผมวันนี้เราไปหาสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับคำถามนี้มีอยู่ว่าเครื่องสำอางกับแฟนจะเลือกอะไร
ข้อนี้นะคะคิดยากนิดนึงนะคะเพราะถ้าไม่มีเครื่องสำอางก็ไม่มีแฟน
เกี่ยวไหมเนี่ย
ถ้าไม่มีแฟนก็ไม่มีเครื่องสำอาง
เงงเลยผมนี่เงงเลย
อ๋อ
โอเค
เอ้ยไม่ตอบเลยเอ้ยไม่ตอบเลย
มา เอาไป เอา
ขอตอบว่า
มาแว่
แฟนค่ะ
แฟนเหรอจริงเปล่า
แฟน จริงไม่โกหก
แน่ใจ ชัวร์นะ
ชัวร์
แน่ใจนะ
มั่นใจ
ช็อตโดนช็อตนะโกหกโดนช็อตนะ
แล้วไง ไม่ช็อต
แล้วไง ตกลงว่าโกหกตกลงว่าเลือก
แฟน
คำตอบสุดท้าย มาเลย โกหกก็ผมมีโกหกฮะแสดงว่ามีเรื่องเครื่องสำอางนะฮะโอ้ยโอเคฮะคำถามวันนี้ผมคิดว่าวันนี้มันสนุกมากเลยนะที่เราแบบเอาคำถามแบบนี้มาเล่นนะมันฮามันมีความสุขแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวสำหรับของรางวัลชิ้นนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเราเล่นแล้วถ้าเราเอาอะไรมาเล่นเราก็จะแจกให้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะอยากเล่นเหมือนเรานะฮะ
อืม เราจะแจก จะบอกว่าอันนี้นะคะไม่แนะนำให้คนที่เป็นโรคหัวใจ
เดี๋ยวใช่ลืมบอกนะครับคำเตือนก่อนที่เราจะให้ดูวิธีการเล่นกิจกรรมนะคำเตือนคนที่เป็นโรคหัวใจแนะนำห้ามเล่นนะครับมัน มันช็อตจริงๆนะมันช็อตจริงๆแต่มันไม่ได้แรงถึงขนาดแบบ
อืม
ตาย
มันเหมือนมันใช้ถ่านอะมันช็อตนิดนึงเหมือน
ใช่เหมือนคุณเคยเล่นในที่มันเครื่องจี๊ดจี๊ดปะเคยจี๊ดที่มันมาจี้แล้วก็กดปุ่มมันก็อะไรมาเนี้ย
แบบเวลาไปเดินห้างอะมันช็อตอะไร
เหมือนเวลาเดินทางแล้วผิวมันช็อตกันนะครับโรคหัวใจห้ามเล่นนะครับถ้าเกิดอันตรายอะไรมาแล้วพวกผมรับผิดชอบไม่ได้นะครับย้ำนะครับห้ามเล่นเด็ดขาด
อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะคะอายุต่ำกว่า14ปีค่ะ
ใช่ครับผมมันอันตรายนิดนึงนะฮะมันนะซื้อมาก็เล่นได้2 ครั้งเองก็แจกแล้วนะครับก็อย่างไงก็ขอให้ทุกคนร่วมกิจกรรมกันแล้วกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราประกาศผลช่วงปีใหม่แล้วกันนะครับก็ประมาณวันที่สิ้นเดือนเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมประกาศผ่าน Facebook นะครับอย่าลืมไปกดติดตาม Double B
ทีวี
นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ใครชอบคลิปอย่าลืมกด
ไลค์ Subscribe
โอเคครับผมวันนี้ก็อย่าลืมฝากเครื่องเจ้าดีไว้ด้วยนะใครได้เป็นของรางวัลไปก็เล่นให้สนุกนะครับระวังระมัดระวังกันด้วยนะฮะวันนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
แชร์ สวัสดีค่ะ
ดีครับเธออะไรโกหก
เครื่องมันบอกว่าเธอโกหกอยู่
คำถามว่าอะไรเมื่อกี้เครื่องสำอางกับแฟนเลือกอะไรเลือกแฟนโดนช็อตแสดงว่าโกหกเรื่องเครื่องสำอางใช่ไหม เงือบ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 
เครื่องมันเพี้ยน
ไม่เพี้ยน
เหรอ